ครับผมวันนี้นะครับผมจะมาติดฟิล์มไฮโดรเจนนะครับใน iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ นี่นะครับผมเป็นฟิล์มไฮโดรเจนผมสั่งมาราคาไม่ถึง สี่สิบ บาทนะครับ สั่งใน Shopee นะครับส่งมาจากจีนนะครับรอของประมาณ สิบห้า วันครับผมนี่เลย เพื่อนๆก็สั่งมาเผื่อไว้ สองสาม อันก็ได้ครับผมสั่งมา สาม อันครับมาติดเคสของยี่ห้อ Casetify ด้วยครับผมมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้คือยังไม่ติดนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะทำการติดเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับเราทำความสะอาดด้านหลังก่อนนะครับ ตามคอนเซ็ปต์เดิมครับในการติดฟิล์ม อันนี้เป็นการติดฟิล์มของผู้ใช้ทั่วไปนะครับ เบสิกครับมันจะมีหมายเลขหนึ่งเลขสองครับแล้วก็ทำตามนี้เลยครับผมหมายเลขหนึ่งก็คือ ครั้งแรกหมายเลขสองคือครั้งที่สองนะครับในการทำความสะอาดนะครับ เหมือนเดิมครับเราวัดก่อนครับผมที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะมีหมายเลขหนึ่งออกมาครับนี่ครับผมแล้วก็ลอกออกเลยครับผม สเต็ปเดิมครับลอกออกแล้วแปะข้างหลังครับ ง่ายมากเลยครับผม ติดฟิล์มไฮโดรเจนไม่ต้องไปร้านครับผม ลงทุน สี่สิบ บาทแล้วก็สามารถติดได้เองครับผม นี่ครับผม จากนั้นครับสเต็ปเดิมครับมันจะมีที่รีดนะครับมันแถมมากับกล่องอยู่แล้วครับผมเป็นกล่องโฟมครับมันจะแพ็คมาให้เราครับเห็นไหมครับเราติดจากด้านล่างก่อนนะครับเอาที่รีด แนบไว้ครับแล้วก็เอาดึงออกเลยครับผม นี่ครับผมฟิล์มไฮโดรเจนคือมันข้อคุณสมบัติคือมันจะเป็นบางและมันจะกันรอยได้ดีครับผมแล้วมันจะเข้าเข้าเนื้อของตัวเครื่องได้ดีเหมือนกันครับ จากนั้นครับก็ ไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนเลยนะครับนี่ครับผมตามนี้เลยครับ นี่ครับ เลย ครับแล้วก็รีดครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับผมอันนี้ผมยังไม่ลอกฟิล์มอีกชั้นหนึ่งด้านหลังออกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ตรงบริเวณขอบมันก็เข้ายากนะครับแต่จริงๆเราใส่เคสมันก็มองไม่เห็นแล้วครับผม นี่ครับผม เพราะว่าตัว ตัวบริเวณระหว่าง body กับ ตรงกล้องมันจะนูนขึ้นไงครับผม มันจะมี ลมเข้า แต่เราก็รีดครับผม รีดให้มันออก เหมือนเราติดฟิล์มหน้าจอแหละครับผม รีดลมออกครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม แบบนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอกข้างหลังออกอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รอยพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสครับผม เดี๋ยวเราลอกฟิล์มอันนี้ออกมันก็จะเนียบเองครับ ต่อไปนะครับ ผมจะลอกฟิล์มออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ลอกอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาตัวรีดครับผม รีดอีกทีนึงก็ได้ครับ นี่ครับผม แล้วก็สามารถเอาผ้านะครับ เช็ดก็ได้ครับผม ถ้ามีลมอะไรก็ลองรีดเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็จะออกเองมันครับผม เพราะว่าเราใส่เคสบางทีมันก็จะมองไม่เห็นหรอกครับผม พวกตัวที่ว่าเป็นจุดเล็กๆครับผม เพราะเราติดเองครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม ตามผู้ใช้งานจริงๆติดครับ แต่ถ้าใครติดเนี้ยบก็นั่นแหละครับผม ก็ถือว่าฝีมือดีครับ นี่ครับผม ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่เลยครับผม นี่ครับ อันนี้ อันนี้คือบางทีมันไม่ เรียบร้อยนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม วันครับ เดี๋ยวมันก็จะลมก็จะพวกนี้ก็จะออกครับ ผมเคยมีประสบการณ์ครับ ติดช่วงแรกมันไม่สวยครับ แต่พอผ่านมาเหมือนพวก ลมภายในมันออกเอง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับผม แต่มันก็รู้สึกติดง่ายแล้ว พอเวลาใส่เคสนะครับ เดี๋ยวผมใส่เคสให้ดูเลยนะครับ นี่ใส่เคสเลยครับผม แล้วก็ใส่เคส พอใส่เคสเสร็จมันก็ ไม่ ไม่เห็นเลยครับผม เดี๋ยวผมใส่เคสให้ดูเลยนะครับ การใส่เคสของยี่ห้อ Casetify นะครับ อันนี้เป็นความรู้นิดนึงนะครับ เราใส่จากตรงนี้ครับผม นี่ จะใส่ให้ดูกันนะครับ ใส่จากตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับ ใส่จากบริเวณตรงนี้ครับผม แล้วเข้ามา แล้วเข้ามานิดนึงครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ ใส่เคส เห็นไหมครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เห็นรอยแล้วครับผม นี่ พอเราใช้งานไป นี่ครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าฟิล์มด้านหลังบริเวณตัวนี้ครับ เดี๋ยวประมาณสัก สองสาม วันมันก็จะหายเองครับ เพราะว่าอากาศมันจะออกไปครับผม นี่ครับ แล้วก็หาผ้าผมที่เรา ที่เราแถมให้เรานะครับผม นี่ แล้วก็เช็ดครับผม ลูบเช็ด เช็ด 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 นี่ครับ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม ในการติดฟิล์มด้านหลังนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ channel ของผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ